รับศึกษากัน เด็กหน่อยหุ่มเบิง ว่าอากาศดีนะคะเดี๋ยวเจอน้องอายก่อนโอ้ย เนี่ยมีมี มีมีสาวน้อยปลื้ม <laughs> สาวน้อยปลื้ม ค่ะเดี๋ยวไปค่ะไปรับ นี่คุณพี่น้องค่ะ อู้นลูกสาวคนยืนอยู่ค่ะ วันนี้ให้ชมบรรยากาศ คุณ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาแล้วค่ะ
พี่น้องครับ
ค่ะ
เพิ่นมาเซอร์ไพรส์ลูกเพิ่น พอบ่บอกลูกว่าสิมาหา
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
มาเต็มกล้องดิ หยุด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  อยู่ไส สวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ เอ
บอกว่าไงกูบอกว่าไงลูก
ส่งลิงก์มาให้มีปักหมุดขายบัตรด้วยนะคะ
อ๋อ
เนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ มาให้ป้าออยกอดหน่อยสิ เออ นี่ อ่ะมีด้วยมีด้วยสวัสดีค่ะ ไม่ได้ภาพกอดมีเลยเอาให้กอดพี่อีกนะคะ มา สวัสดีทุกคนค่ะ คุยกับอาจารย์อยู่นะคะ สวัสดีสองพันคนค่ะ ขอลิงก์ปักโอเคแป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณน้องออนแอดค่ะ ปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนี่คือครูเพชรสวัสดีค่ะ
คุณครูใจดีไหม ใจดี
นี่คือโรงเรียนของน้องที่เรียนอยู่นะคะ
การต้อนรับนะครับอย่างดีเลยขอบคุณครูมากครับ อีพอจ๋ามาหาข่อยแล้ว
เออเด็กยังไม่กลับบ้านเลยเหรอลูก
ยังไงว่ากลับเลยบาทนี่
บรรยากาศที่โรงเรียน
แฟนเพจเด้แฟน
แฟนคลับนี่
เดี๋ยวข้ามาเรียนเขามูกับพี่ ไม่ล่ะ เก็บตังค์ก่อนเนาะลูก
เก็บตังค์ก่อน
มาลองเพลงให้ครูฟังงานมีกิจกรรมย่างยังไปข้ามาที่เก่าว่าไปใหญ่เนาะครับ
ค่ะ
ว่าเปลี่ยน ไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียไม่เสีย
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนอะไรเอ่ย
อ่าโรงเรียนบ้านบางโพ
วางโพ
บางโคนหรือเปล่า
บ้านบางโพน
บางโพนครับ รัดเวลาที่หมอจอมาหอดพอดีเลยครับพี่น้อง
ยังไงโรงเรียน
หอดพอดีเลยเราเห็นแต่น้องๆย่างออกไปเอ้าเลิกเราตีกันเรา
เอา
บอยอย่ามาอย่ามาหอดเราตีเถอะได้
มาพอกัน
นะ
ปลุกเอา
ไอ้พวกเอา
บอกก่อนเนาะ
ค่ะขอบคุณนี่คือค่ะตุ๊กตานะ
สวยไหมลูก
นอนเศร้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูปไว้ล่ะถ่ายแล้ว
มามามาถ่ายรูปกับคุณนกเลย
ถ่ายเลย
ถ่ายสิครับโอ้ยพอ
ถ่ายรูปกันไหมคะมาเลยอ้ายจะกลับแล้วเข้ามาถ่ายรูปเลยค่ะลูกเข้ามาถ่ายรูปกับอ้ายเลยค่ะจ๋า เข้าเข้าไปเลยค่ะลูกเข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ
เสียงหน่อยเสียงอะไรพี่น้อง
เอ๋นี่ใครจะถ่ายเข้าไปถ่ายเลยนะคะนี่บรรยากาศที่โรงเรียนนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศที่โรงเรียน
มันบอ ดูมันจะถือมันจะถือให้
ป้าออยกับสะออนพ่อป้าออย
มันจะถือให้
ค่ะ
จะถือบรรยากาศ
เอ๊ะ
จะมาหอดก่อนหลาน
ตลอดก่อนร้าน
เขาให้พี่นกเหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ อันนี้แบนให้นี่นั่นบ่ แบนบ่มันแบนเลยจะเห็นเด็กหน่อยนั่นบ่
ไม่อันนี้ถ่ายคลิปค่ะ
บ่ ครับพี่น้องครับอุ้ยบางดูคุณครูดีใจหลาย
นี่นี่นี่
น้องๆก็มาตุ่มหัวน้องอายนะครับ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเอ้ย สวัสดี เอฟ ซี หน่อยโอ้ยอ่อนซ่อนน้องอายนะครับ ครับ ได้ได้มาเอาโทรศัพท์มาที่ไหน โอ้ย <laughs> วัน ทู three จะเออ่า โอเค
บอก ถ่ายมาลูก
มามามาเร็วมาถ่ายเลยเข้าไปไปไปลูก ฮะ ได้ได้ครับได้ ไปลูกเข้าไป
ทำไมไม่กล้าทำไมไม่กล้าถ่ายเลยเดี๋ยวกูถ่ายให้
สวัสดีครับ โอ้คุณครูกันให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยมาแบบเสื้อไผ่เลยพี่น้องครับบริมาแบบ บอกลูกมาก่อนนะครับมาหอดจังหวะเลิกเรียนพอดีฮะ
ว่าหนึ่งบอก
อันนี้ไล่สดดิ เอาบอกเอากลับเอาสั่งเฮ็ดบ่เป็นดิ
โอ้หน่อยก็มูอยู่ตัวหนึ่งไหม
<laughs>
ว่าหา ต้องกันปะนี่ เออเส้นนางรำ
น้องอายน้องอายสวัสดีค่ะแม่แม่พี่พี่ๆลูกสวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย
อายไหมครับ
เลือกอาย ครูมีแต่คนสวยๆ เออ โอ้น่ารักมากลูก ไปกันเลย
เดี๋ยวพอมาหาไหมนะลูก
<laughs> เดี๋ยวเย่อ่อยมากไม่ได้ละ <laughs> เย่อ่อย
คือไหนคะว่า
ค่ะ
มาจากไหนก่อนเนาะเนาะ
เย่อ่อยมาหาใหม่นะ
เมียน้ำบ่พี่น้อง เอ๊ะสิล่ะ ดีใจ เออหน้าตากับว่าได้ห่างกันเท่าไหร่ได้ล่ะก็เป็นเอื้อยเป็นน้องอยู่ล่ะมีมา ใส่กับ ไปแล้วค่ะพี่น้อง นี่ต้องแรงต้องแรงไปแล้วนะคะ มื้อนี้บ๊ายบายกันพี่น้องคุณบ๊ายบายกันแล้วอุ้ย
เอายาจับมือกันอีกกันนะ
เออยังจะมือกันอีก
เอายาจับมืออาทิตย์
ยังจะมือกันอีกกันนะคุณเอ้ย
อ่าพ่อลูกเขาจูง
ไปกันนะเตง
นี่กับว่าห่างค่ะพี่น้อง
ขึ้นรถเรียบร้อย ขึ้นรถแล้วคร
เดี๋ยวจะไปัเจอกันที่บ้านนะครับเอาปลาอ่อยแฟนเพจ
บ
เออโซเฟอร์นะครับ นี่คือนะครับที่บ้านน้องไอครับ
อ่ะอีพอไลฟ์สดอยู่ ครับ เดี๋ยวเราจะไปบ้านลูกสาวนะครับไปพร้อมกันเลยครับพี่น้อง
โอ้ยคุยคุย
ใส่ใส่เอา
นั่น คุยอ่ะนั่นคุยจะสุปูบอกแม่
ห้วยเพียกห้วยเพียก
เพื่อนสีชมพู
ตื่นกองตื่น อ่ามือมูบายบาย
จะใส่อีก
โอ้ไปตาหักเนาะ
กูอยากกลับไปเป็นเด็กหน่อยดิ
เดี๋ยวพอสิพามาหามูไหมพามาอันซื้อขนมมาแจกมู
คู่มาจากไหนก่อน จะเสียนักร้องไปอีกแล้ว
เออ ไม่เป็นไรลูกพ่อกับที่พาไปพามากคือเขา ครับพ่อจิไปบ้านน้องอายเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับอ่ามีพี่พี่แม่แม่บางกลุ่มอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ไปเห็นลูกว่าเก้าอีหลานะครับว่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นด่ามาเนาะครับเพิ่นว่าอ่าภาคการสร้างภาพเฮ็ดให้ลูกไปเตะเลือโตนจริงๆแล้วเขาก็มีพ่อมีแม่จริงๆแล้วเขาก็ ครอบครัวเขาก็จังสันจังสี่นะครับ อ่า อันนั้นนกรู้มาก่อนอยู่แล้วคือน้องอายก็มีคุณอาคุณป้ามีญาติครับ มีบ้านของอาบ้านของป้า ญาติคือบางทีเพื่อนมาหับไปมาหับไปอยู่หับไปเรียน นะครับญาติก็คือญาติเนาะพี่น้องเนาะแต่อันนี้คือชีวิตจริง คือครอบครัวที่อีหลาอาศัยอยู่เรากำลังจะเดินทางไปหาคุณย่าคุณปู่ตอนนี้ย่ากับปู่อยู่บ้านบ่อีหลา
อยู่จ้ะ
ท่านเขียว
คิดฮอดกันไอเอกจะมากอดกับข่อยเดี๋ยวนี้
ท่านเขียว ติดมีบุญครับมาเจอกันนะครับมืออื่นดิ เจอกันเจอกัน
ป้าทักมาหาเมื่อคืนสี่ทุ่มยังตอบแชท
สวัสดีทุกคนนะครับน่ารักทั้งพ่อทั้งลูกเลยขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมตอนนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆแม่ๆแล้วไปเอ้ยอีเหล่าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกการกดแชร์นะครับ ไก่สีหอดแล้วเอาเดิมครับมึง
เอ้า พี่จะเล่าว่าสิบาเด็กกับเพื่อนไหม
อืมงานหอดแล้วครับ นี่แหละครับทางมาบ้าน อย่าสวนครับคนบอก กับจะสวยจังไหนนะครับมันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มกลุ่มหนึ่งแหละครับแต่ว่ากับบ่แม่นว่า คนผู้หนึ่งสองคนนะครับ เพิ่นเว้ากันเป็นกลุ่มนะครับ นกก็ได้อยากให้แบบพี่น้องได้เบิ่งพร้อมกันว่าเนี่ยนกมาบ้านน้องอายครับ จริงๆนะเริ่มเข้าสู่ <laughs> เริ่มเข้าสู่บ้านนี่เลยแล้วอีหล่ะแม่นบ่ เห็นหลุมแล้ว
พ่อนอนคนเดียวเลยนะคืนนี้น้องอาจจะไปนอนกับป้าออย
จ้า
นอนดูเนาะ
ป้าอ้อยป้าอ้อยป้าอ้อยก็จะทอดแต่ปลาสมสุกิน
ไม่หรอก
วันนี้เรียนยากไหมลูก
บ่จ้ะบ่ได้เรียน
เอ้าคือบ่ได้เรียนเหมือน
เฮ็ดกิจกรรม
อ๋อกิจกรรม
ได้เรียนแค่คาบสอบ
จะแยกแค่ขาบเศร้า ฟังทั้งพ่อทั้งลูกครับ ที่หลาน หน่อย คนหลาย จะเจอกับพ่อนก
มื้อนี้ฝนบ่ตกรถเขาได้อยู่ รถเขาได้
มื่อนี้ฝนบนตกรถเขาเลยอยู่
เดี๋ยว
แม่น
บ่ได้จะทางมันเละแฮง
นั่น
เอา
เอ้ยทางเลยติ
รถไถมาเหยียบ
อ๋อเห็นบอกลูกก็ยังบอกว่าเลย พอแม่ยังสิบืนเข้าไปอยู่เนาะถ้าจะรอรถพอรถติดป้าอ้อยเฮ็ดจังไหน
ก็นอนนี่แหละเนาะ
ลูกไม่ได้ไปเที่ยวนะลูกเนาะ
จ้ะ
เออ
อยากไปวันที่หาไปเปิดวงให้แม่แพรว
เออเรียกไปว่าที่ถ่ายไปรู้ไงแม่แพ้
กูถามเลย
โอ้แม่แพ้วันนี้ยิ่งขึ้นสิดีใจแต่เนาะเดี๋ยวยินบ่บีบีแม่เสียงของฟินแลนด์ครับ
นี่หนักจะเถื่อบ่ บัด
จะข่อยบ่ได้
ไล่ไปวันที่หาไปรู้ไงแม่แพ้วได้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์ลูก
จับสีจับละ
ไก่แนมเห็นอยู่แม่
ไปไสอ่ะ
นี่
น่ารักมาก
ตะเลิด
ตะเลิดไป
ตะเลิด
ตะเลิดแล้ว
นะ
ตะเลิดจ้ะ
ใครจะคุยกันไม่อ่อย
ตะเลิด
มันไก่นะคือตะเลิด
แม่น้องบอกว่าตะเลิดก็คือกาย
ภาษาไหม
บ่ได้ไกลมากลับรถ
โอ้
อ๋อ
โอ้
ลุงแม็กมากลับรถ
อุ้ยจะว่าลุงหัว
เอาบ่ลุงสิว่าตาที่แม่
อาซะ
แม็กเออ
ลุงตรงจ้าว่าซั่น กำลังสิฮอดบ้านอีหลาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่บ้านหลังสวยๆนี่แม่บ่อีหล่ะให้เรียกเขาเรียนบ่
ไม่ต้องเลี้ยวอะไรจะมาการรถ รถเนี่ย
โอ้จอดที่นี่ก็ได้บ่ลูก
แม่จ้ะ
นี่ครับเพราะว่ามันตรงยางเข้าไปในซอย
รถไถมาเนี่ย
จริงๆซอยก็ไม่มีรถออกเขาแม่นบ่ลูก
แม่จ้ะ
อืม
เอาขันมันเละกับพ่อก่อนนะแม่ข้าสิออกเนี่ย
เราจะให้มันไปเบิ่งก็ให้มันไปได้ไงมันไป
หนูบอกเอากระเป๋าน้ำยาต้องไว้ที่แดง
ครับ ครับ โอเคสวัสดีแฟนๆนะครับทั้ง สี่พัน ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีหลานเด้อเอาผ้ามาบาลูกสาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
คืนนี้หลานนอนหลับบ่
หอมแก้มหอมแก้มมาหอมแก้มหอมแก้ม
นอนหลับบ่มื้อคืนบ่
หอมแก้มพ่อ
เต้นเฮ้ย
อืมอืม
ว่าของเกี่ยวกับทำแม่
จอต้องหอมมันดอย
อิสาหลาน
ลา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 
น้องน่ารัก
อิสาน้อง
ครับผมกำลัง เขาเลยบอกแม็ก ได้มันเป็นอย่างเดี๋ยวพ่อแม็กพาเขาไป นี่ครับ
แมนบ่ล่ะแมน
ทางเขา
เรากำลังเดินทาง
โอ้มึงจังกะว่าใดก็ใดก็คือใดเอ้าว่าเบิ้ง นี่แหละครับ
ออกหัวได้
ขางปลามันอีหลีบ่พี่น้องขางปลามันอีหลีบ่ผมบอกเรียนบ่นี่ แม่นบ่มันบ่เป็นการสั่งภาพอีหยังทางนั้นเด้อพี่น้องเด้อมันบ่เป็นความเตือนนี่คือความจริงเลยนะครับ นี่คือบ้านลูกผมนี่
ยาย
นี่นะครับอันนี้บ้านที่เพิ่น ที่เพิ่นอันให้เฝ้าให้ นะครับแต่ว่าพี่คือหม่องอยู่ที่เพิ่นเฮ็ดให้อยู่หม่องกลางป่ามันพี่หม่องอีหลาไงพี่
มันบ่พอมีหัวปลาอ้อย
เทิงมันเทิงอ้อย
ต่อกัน
สาธุนะเดี๋ยวยายปู
อันนี้เพิ่นมาปลูกมัน
โอ้ยยุกยิกยุกยิก
เนาะเพิ่นมาขู่มันติลูก นี่ข้างเขาโอ้นี่นี่นี่
โอ้ยลุมไหล
นี่ครับหม่องประเทศไทยเห็นบ่นี่เห็นบ่ บ้านสามคูณสามเมตรนี่ขึ้นนกว่าวบ่นี่ แล้วก็เป็นของน้ำบางคางนี่เพิ่นเฮ็ดให้ นี่แล้วก็แคมนี่เห็นบ่ นี่ผาแหล่อ้อมบ่พี่น้องเห็นบ่ ครับนี่ละความจริงเอ้าแม่มี่อ่านเมนพร้อม
งานตัดผมสั้นละ
มาจึ๊บไป ลงรถถึงบ้านแล้วค่ะ ไปค่ะ ว่าไงครับสวัสดีครับก่อนลูกครับเออ
โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง นี่โอ้ ค่ะล้อมรอบด้วยป่ามัน
น่าพูด
โอ้ปู หลังบ้านก็เป็นป่ามันค่ะพี่น้อง ค่ะ
นี่แหละครับบรรยากาศก็คือพี่น้องเห็นบรรยากาศรอบๆครับระดับมองผ้าลูกไปกราบ ปูซิโซอย่างสิปตุมานี่แหละครับป้าอีหลาหน่อยนี่มันไปกินเขาอยู่นี่นะครับ อีหลาเพิ่นกระใจดีเจ้าของบ้านหลังนั้นเพิ่นสร้างให้อยู่นะครับ นี่แหละครับอันนี้คือความจริง นี่สามคูณสามบ่อันนี้ของน้ำ เออ ปูไปไสนี่ครับ ปูเองงานโอ้พอปูเจ้าเทีย ครับ ครับในข้างในก็ขึ้นจากในคลิปด้วยครับลูกอ่าให้ยะให้ยะแต่งตัวป่ะ นี่พาเลยบางบอมีคูแนวเลย นี่กระกระยิบมองหนึ่ง ครับก็ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมให้พี่น้องพาให้พาพี่น้องมาเยี่ยมบ้านลูกสาวนะครับ กะ แล้วก็ให้ผู้เพิ่นสงสัยมันจะได้เข้าใจนะครับเนาะ ครับ เพิ่นเพิ่นจะปลูกคือผักสวนครัวแบบพ่อเพียง ต้นมะกล้วยถ้าอีหลาไปไปอาบน้ำเดี๋ยวไหนต้องอาบน้ำครับพี่น้อง อาบน้ำหอมๆก็ดู ครับพาพี่น้องยามเมืองบรรยากาศ นะครับ ขั้วน้อยนี่ขั้วน้อยซ้ำนี่แหละพี่น้องขั้วน้อย คือเฮาอยู่ทงนี่แหละนะครับ ขั้วน้อย นะครับ อันนี้กับบรรยากาศก็จะเป็นป้าอ้อยพี่น้องป้าอ้อยเห็นบอกบ่มีเฮียนคนจักหลังเด้อครับอยู่นี่
ปลาไหวกับปลามัน
ป้าอ้อยกับป้ามันนี่เพิ่นมาปลูกมัน บ่มีเฮียนคนเลยครับ ไม่มีบ้านคนเดี๋ยวมีหลังเดียวนี่ล่ะนี่เพิ่นให้เบิ่งให้นี่ นะครับเพิ่นก็อยู่จังซี่ล่ะ อยู่กลางป่ามันนี่แหละครับ